ความหลงผิดอีกอย่างหนึ่ง ที่มักชักพาคนให้เข้าไปติด ก็คือ การแล่นจากสุดโต่งแห่งความคิดเห็นด้านหนึ่ง ไปยังสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง กล่าวคือ คนพวกหนึ่ง ยึดติดถือมั่นในตัวตนว่าเป็นของจริงแท้คงที่ถาวร สัตว์บุคคลเป็นตัวตนอย่างนั้น ซึ่งมีจริงไม่ใช่สิ่งสมมติ สัตว์บุคคลมีตัวจริงตัวแท้ที่ยั่งยืนคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าคนจะตายชีวิตจะสิ้นสุด ตัวสัตว์ตัวบุคคลตัวตนดวงชีวะอาตมันหรืออัตตานี้ก็จะคงอยู่อย่างเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไม่สูญสลายไปด้วย บ้างก็ว่า อัตตาตัวนี้ไปเวียนว่ายตายเกิด บ้างก็ว่าอัตตาตัวนี้รออยู่เพื่อไปสู่นรกหรือสวรรค์นิรันดรสุดแต่คำตัดสินของเทพสูงสุด ความเห็นของคนพวกนี้ เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ หรือสัสสตวาทะ แปลว่า ความเห็นว่าเที่ยง คือเห็นว่าสัตว์บุคคลตัวตนหรืออัตตาเที่ยงแท้ยั่งยืนตลอดไป ส่วนคนอีกพวกหนึ่ง ก็เห็นว่ามีตัวตนเช่นนั้นอยู่ คือยึดถือสัตว์บุคคลเป็นตัวแท้ตัวจริง แต่สัตว์บุคคลนั้นไม่เที่ยงแท้ถาวร สูญสลายไปได้ เมื่อคนตายชีวิตจบสิ้น สัตว์บุคคลก็ขาดสูญ ตัวตนก็หมดไป ความเห็นของคนพวกนี้เรียกว่า อุจเฉททิฏฐิ หรืออุจเฉทวาทะ แปลว่า ความเห็นว่าขาดสูญ คือเห็นว่าสัตว์บุคคลตัวตนหรืออัตตาไม่เที่ยงแท้ถาวร ดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วก็สูญสิ้นไป แม้แต่ผู้ศึกษาพระพุทธศาสนา ถ้าเข้าใจไม่ชัดเจนถ่องแท้ ก็อาจตกอยู่ในทิฏฐิสองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่ศึกษาหลักกรรมในแง่สังสารวัฏ หรือศึกษาหลักกรรมในแง่เวียนว่ายตายเกิด ถ้าเข้าใจพลาด ก็อาจกลายเป็นสัสสตทิฏฐิคือเห็นว่าเที่ยง ผู้ที่ศึกษาหลักอนัตตา ถ้าเข้าใจพลาดก็อาจกลายเป็นอุจเฉททิฏฐิ คือเห็นว่าขาดสูญ จุดพลาดที่เหมือนกันของทิฏฐิสุดโต่งทั้งสองอย่างก็คือ ความเห็นว่าหรือยึดถือว่ามีสัตว์บุคคลที่เป็นตัวแท้ตัวจริง แต่พวกหนึ่งยึดถือว่าสัตว์บุคคลตัวตนนั้นคงตัวอยู่ยั่งยืนตลอดไป ส่วนอีกพวกหนึ่งเห็นไปว่า สัตว์บุคคลตัวตนที่มีอยู่นั้นมาถึงจุดหนึ่งตอนหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อกายแตกสลายชีวิตนี้สิ้นสุด สัตว์บุคคลตัวตนหรืออัตตาก็ถูกตัดขาดสูญสิ้นไปด้วย นอกจากนี้ ยังมีอีกพวกหนึ่งที่เลยเถิดไปอีกทางหนึ่งว่า ความไม่มีตัวตนก็คือไม่มีอะไรเลย ความไม่มีสัตว์บุคคลก็คือไม่มีผู้รับผล เมื่อไม่มีใครรับผล การกระทำใดๆก็ไม่มีผล ธรรมก็ไม่เป็นอันธรรม ไม่มีความรับผิดชอบต่อกรรม หรือพูดง่ายๆว่า กรรมไม่มีนั่นเอง ความเห็นและความยึดถือแนวนี้ถ้าแยกละเอียดออกไปก็มีสามทิฏฐิ คือพวกหนึ่งเห็นว่า ธรรมก็ไม่เป็นอันธรรม หรือว่าการกระทำไม่มีผล เรียกชื่อว่าอกิริยทิฏฐิ หรืออกิริยวาทะ พวกหนึ่งเห็นว่า สิ่งทั้งหลายเป็นไปอย่างเลื่อนลอย สุดแต่ความบังเอิญ ไม่มีเหตุปัจจัย พูดง่ายๆว่าเห็นว่าไม่มีเหตุ เรียกชื่อว่าอเหตุกะทิฏฐิ หรืออเหตุกะวาทะ และพวกหนึ่งเห็นว่าหรือถือว่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสภาวะที่จะกำหนดเอาเป็นหลักเป็นสาระได้ เรียกชื่อว่านัตถิกะทิฏฐิ หรือนัตถิกะวาทะ ในเมื่อสิ่งทั้งหลายเป็นกระบวนธรรม เกิดจากส่วนประกอบต่างๆประมวลกันขึ้น และเป็นไปตามเหตุปัจจัย ก็ย่อมไม่มีทั้งตัวตนที่จะเที่ยงแท้ยั่งยืนและทั้งตัวตนที่จะดับสิ้นขาดสูญ คือแม้แต่ในขณะที่เป็นอยู่นี้ ก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอยู่แล้วจะเอาตัวตนที่ไหนมายั่งยืน จะเอาตัวตนที่ไหนมาขาดสูญ เป็นอันปฏิเสธทั้งสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ ในเมื่อกระบวนธรรมดำเนินไปอยู่ โดยองค์ประกอบทั้งหลายสัมพันธ์เป็นเหตุปัจจัยแก่กัน เป็นไปตามเหตุปัจจัย จะว่าไม่มีอะไรได้อย่างไร และจะว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปอย่างเลื่อนลอยตามความบังเอิญไม่มีเหตุปัจจัยได้อย่างไร เป็นอันปฏิเสธทั้งนัตถิกะทิฏฐิและอเหตุกะทิฏฐิ ในเมื่อกระบวนธรรมดำเนินไปตามเหตุปัจจัย แปรเปลี่ยนไปตามเหตุและผลที่เกิดขึ้นในกระบวนธรรมนั้น การกระทำทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเหตุอยู่ในกระบวนธรรมนั้น จึงย่อมจะต้องมีผล ไม่มีทางสูญเปล่า และเป็นการมีผลโดยไม่ต้องมีผู้รับผล คือผลเกิดขึ้นในกระบวนธรรมเอง เช่นสุขเวทนา ทุกขเวทนา และความแปรเปลี่ยนหรือเสริมย้ำคุณสมบัติของจิตใจ หรือบุคลิกภาพเป็นต้น จะเรียกอย่างกึ่งสมมติ ก็ว่า กระบวนธรรมนั้นแหละเป็นผู้รับผล ซึ่งเป็นการเกิดผลที่แน่นอนยิ่งกว่าการมีตัวตนเป็นผู้รับผลเสียอีก เพราะถ้ามีตัวตนที่เที่ยงแท้คงตัว ตัวตนนั้นอาจปฏิเสธไม่ยอมรับผลก็ได้ ในเมื่อความเป็นไปตามเหตุปัจจัยมีอยู่ เหตุและผลเกิดในกระบวนธรรม กระบวนธรรมก็แปรเปลี่ยนไป จะว่าธรรมไม่เป็นอันธรรม หรือการกระทำไม่มีผลได้อย่างไร เป็นอันปฏิเสธอกิริยทิฏฐิหรืออกิริยวาทะ ข้อความต่อไปนี้จากคัมภีร์วิสุทธิมรรค อาจช่วยเสริมความที่กล่าวมาข้างต้นนี้ได้ จึงขอยกคำแปลมาแสดงไว้ณที่นี้ ว่าโดยความจริงแท้ คือว่าโดยสัจจะ ในโลกนี้มีแต่นามและรูป คือมีแต่นามธรรมและรูปธรรม ก็แลในนามและรูปนั้น สัตว์หรือคนก็หามีไม่ นามและรูปนี้ว่างเปล่า ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เหมือนดังเครื่องยนต์ เป็นกองแห่งทุกข์ คือสิ่งไม่คงตัว เช่นกับหญ้าและฟืน ทุกข์นั่นแหละมีอยู่ แต่ผู้ทุกข์หามีไม่ การกระทำมีอยู่ แต่ผู้ทำไม่มี นิพพานมีอยู่ แต่คนผู้นิพพานไม่มี ทางก็มีอยู่ แต่ผู้เดินทางไม่มี ผู้ทำกรรมก็ไม่มี ผู้เสวยผลก็ไม่มี มีแต่ธรรมทั้งหลายล้วนๆเป็นไป คือมีแต่กระบวนธรรม อย่างนี้นี่เป็นความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อกรรมและวิบาก คือผลของกรรมพร้อมทั้งเหตุเป็นไปอยู่อย่างนี้ ต้นปลายก็ไม่เป็นที่รู้ได้ เหมือนดังก่อนหรือหลังแห่งเมล็ดพืชกับต้นไม้เป็นต้น แม้ในอนาคต เมื่อสังสาระยังมีอยู่ ก็ยังมองไม่เห็นการที่จะไม่เป็นไปของกรรมและวิบาก พวกเดียรถีไม่รู้ข้อความนี้ จึงไม่เป็นอิสระ คือเป็นอสยังวสี เท่ากับไม่มีอำนาจในตน หรือไม่เป็นตัวของตนเอง ต้องขึ้นต่อผู้อื่นด้วยการยึดถือผิด ยึดเอาสัตตสัญญา คือยึดเอาความสำคัญหมายว่าเป็นสัตว์บุคคล แล้วมีความเห็นไปว่าเที่ยงแท้ยั่งยืนเป็นสัสตะบ้าง ว่าขาดศูนย์เป็นอุเฉทะบ้าง พากันยึดถือทิฏฐิหกสิบสองอย่าง ขัดแย้งกันและกัน พวกเขาถูกมัดด้วยเครื่องพันธนาการคือทิฏฐิ ถูกกระแสตัณหาพัดพาไป เมื่อล่องลอยไปตามกระแสตัณหา ก็พ้นจากทุกข์ไม่ได้ ส่วนภิกษุพุทธสาวก รู้กระจ่างความที่ว่ามาอย่างนี้ ย่อมเข้าใจปรุโปร่งแทงตลอด ถึงปัจจัยที่ลึกซึ้งละเอียดและว่าง กรรมไม่มีในวิบาก วิบากก็ไม่มีในกรรม ทั้งสองอย่างว่างจากกันและกัน แต่ปราศจากกรรมผลก็ไม่มี เหมือนดังว่า ไฟมิใช่อยู่ในแสงแดด มิใช่อยู่ในแว่นแก้วอย่างเลนนูน มิใช่อยู่ในมูลโคแห้งที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง แต่ก็มิใช่อยู่ภายนอกจากวัตถุทั้งสามนั้น หากเกิดจากการประกอบพร้อมเข้าด้วยกันฉันใด วิบากก็หาไม่ได้ที่ภายในกรรม แต่ภายนอกกรรมก็หาไม่ได้ ส่วนกรรมเล่าก็ไม่มีในวิบากนั้น กรรมว่างจากผล ผลก็ไม่มีในกรรม แต่ผลก็อาศัยกรรมนั่นแหละเกิดขึ้นจากกรรมนั้นฉันนั้น แท้จริง ในกระบวนแห่งสังสาระนี้ เทพก็ตาม พรหมก็ตาม ผู้สร้างสังสาระหามีไม่ มีแต่ธรรมทั้งหลายล้วนๆเป็นไปด้วยอาศัยการประชุมพร้อมแห่งเหตุปัจจัย ธรรมชาตินี้ มีเหตุเกิดขึ้นพรั่งพร้อมแล้วอย่างนี้ เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง คลอนแคลน เป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืน ธรรมทั้งหลายก็เกิดจากธรรมทั้งหลายโดยเป็นเหตุกัน ในกระบวนความเป็นไปนี้จึงไม่มีทั้งอัตตาตัวตน ไม่มีทั้งตัวอื่น ธรรมทั้งหลายยังธรรมทั้งหลายให้เกิดขึ้น โดยความประกอบพร้อมแห่งเหตุปัจจัย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อความดับแห่งเหตุทั้งหลาย เมื่อเหตุทั้งหลายระงับไป วงจรหรือวัฏฏะขาดก็ไม่หมุนต่อไป พรหมจรรย์หรือชีวิตประเสริฐ ย่อมมีเพื่อการทำความจบสิ้นทุกอย่างนี้ เมื่อหาตัวสัตว์ไม่ได้ จึงไม่มีทั้งขาดศูนย์ ไม่มีทั้งเที่ยงแท้ยั่งยืน